ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์นะครับเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการดำเนินชีวิตต่อไป นะครับ ผมพบว่า สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยก็คือพระวจนะของพระเจ้า เพราะถ้าเราดูในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยเราจะพบว่า แต่ละช่วงแต่ละตอนของชีวิตของเราเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ผ่านไป นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันไม่แน่นอน บางครั้งมันก็อาจจะมีขึ้นมีลง นะครับมีขรุขระมีราบเรียบนะครับ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเราจะพบว่าไม่ว่ามันจะผ่านไปนานสักกี่เดือนกี่ปีเนี่ย สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยเนี่ยก็คือพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งยังคง เป็นจริงอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้วันนี้หรือสืบๆไป ก็ยังคงเป็นความจริงอยู่ ฉะนั้นผมเลยพบว่า ถ้าเราเอาหัวใจของเราเนี่ยฝากไว้กับสิ่งที่เป็นความจริง คือพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย เราก็จะไม่ผิดหวัง เราก็จะมีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไป นะครับ และในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยได้ครอบคลุมทุกด้านในชีวิตของเรา ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ถ้าเราศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเราจะพบว่าพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นชีวิตที่ให้กับเรา เป็นเหมือนกับลมหายใจที่ต่อให้กับเราที่เราจะสามารถ ดำเนินชีวิตต่อไปได้ในแต่ละวัน นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสศึกษาในพระธรรม1โครินธ์บทที่13เมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วนะครับในเรื่องของความรัก ที่ช่วยเราในการเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดของเรา วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดต่อในข้อที่8ถึงข้อที่12นะครับ ถึง13นะครับ อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องในวันนี้ในเรื่องของ ความเชื่อ ความหวังใจ และความรัก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า สิ่งที่พระเจ้าต้องการจะบอกกับเราในวันนี้คืออะไร ใน1โครินธ์บทที่13ข้อที่8นะครับบอกว่า ความรักไม่มีวันสูญสิ้น แม้คำพยากรณ์ก็จะเสื่อมสูญไป แม้การพูดภาษาต่างๆนั้นก็จะมีเวลาเลิกไป แม้ความรู้ก็จะเสื่อมสูญไป ข้อ9เพราะที่เรารู้นั้นก็รู้แต่ส่วนหนึ่ง และที่เราพยากรณ์นั้นก็พยากรณ์แต่ส่วนหนึ่ง ข้อ10แต่เมื่อความสมบูรณ์มาถึงแล้ว ความบกพร่องนั้นก็สูญไป ข้อ11เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ข้าพเจ้าพูดอย่างเด็ก คิดอย่างเด็ก ใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็ก แต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่แล้ว ข้าพเจ้าก็เลิกอาการเด็กนั้นเสีย ข้อ12เพราะว่าบัดนี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่เวลานั้น จะได้เห็นหน้ากันชัดเจน เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ารู้แต่ส่วนหนึ่ง แต่เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนได้รู้จักข้าพเจ้าแล้วด้วย และข้อ 13 ดังนั้นยังตั้งอยู่3สิ่ง คือความเชื่อความหวังใจความรัก แต่ความรักใหญ่ที่สุด ทุกท่านครับผมอยากจะให้เราสังเกตดูดีๆนะครับในพระคัมภีร์เนี่ยได้อธิบายถึงข้อที่13ว่า ดังนั้นยังตั้งอยู่3สิ่ง คือความเชื่อความหวังใจความรัก จะเห็นได้ว่า พระคัมภีร์เนี่ยบอกว่า ถึงที่สุดบั้นปลายแล้วเนี่ยทุกอย่างที่เรามีเนี่ยมันจะไม่มีเลย นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ยจะมีอยู่3อย่างก็คือความเชื่อความหวังใจและความรัก ที่ยังคงอยู่ตลอดไป ฉะนั้น จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากถ้าเราจะมาศึกษาว่า ความเชื่อความหวังใจและความรักเนี่ย จริงๆแล้วมันคืออะไร นะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเหลืออยู่เพียงแค่3สิ่งนี้ แต่ถ้าเราเข้าใจว่า3สิ่งนี้เป็น3สิ่งที่ยังคงอยู่ตลอดไปเนี่ย แล้วเราเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของ3สิ่งนี้ เราก็จะเข้าใจถึงเหตุผลที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในแต่ละวันว่าเราดำเนินชีวิตต่อไปเพื่ออะไร นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเรื่องอันแรกก่อนคือเรื่องของความเชื่อ ในฮีบรูบทที่11ข้อที่1เนี่ยได้บอกว่าความเชื่อเนี่ยคือความแน่ใจ ในสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ เป็นความมั่นใจว่าสิ่งที่ยังมองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริง นะครับ ในบริบทของข้อพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยจะรวมถึงความเชื่อและความหวังใจไว้ด้วยกันถามว่า ทุกวันนี้ เรามีความหวังใจอะไรบ้างในชีวิตของเรา นะครับเพราะว่าความหวังเนี่ยจะเป็นที่มาของความเชื่อ ความหวังเกิดขึ้นก่อน นะครับเมื่อเรามีความหวังในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีความเชื่อในสิ่งนั้นว่า สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น แม้ว่าสิ่งที่เราหวังไว้เนี่ย อาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ตามแต่เราจะมีความเชื่อว่า สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอน นะครับ เพราะว่าความเชื่อเนี่ยคือความแน่ใจในสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้คือ จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากความหวังใจก่อน นะครับ แล้วผมพบว่าความหวังใจของเราเนี่ยมาจากไหนมาจาก พระวจนะของพระเจ้า เมื่อพระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราเนี่ยไม่ว่าจะมาถึงด้านใดก็ตามเนี่ย เราจะเกิดความหวังใจในด้านนั้น นะครับ เกิดความหวังใจขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความเชื่อในสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ว่าสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้เนี่ย มีอยู่จริงแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้น นะครับเราไม่สามารถที่จะมีความเชื่อได้โดยที่ไม่มีความหวังเราต้องมีความหวังก่อน ความเชื่อของเราจึงสามารถตามมา ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราได้ยินถึงเรื่องราวของการรักษา นะครับ แต่ก่อนเราอาจจะเจ็บป่วยทางกายทางจิตใจเราอาจจะรู้สึกว่า ความเจ็บป่วยเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราแต่เมื่อเรามา ที่คริสตจักรของพระเจ้า เราได้ยินพระวจนะของพระเจ้าที่กล่าวถึงการรักษาเราพบว่าการเจ็บป่วยเนี่ย มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งในชีวิตของเราแต่มันเป็นส่วนเกิน ที่เข้ามา ทำร้ายเรา และส่วนนี้พระเยซูเนี่ยพระองค์ได้ทรงแบกความเจ็บไข้ และหอบความเจ็บปวดทั้งสิ้นไปจากเราแล้ว ฉะนั้นเราเลยเกิดความหวังขึ้นมาว่า เราจะหายป่วย อาจจะไม่เคยมีใครบอกกับเราแบบนี้ก็ได้ ว่าโรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยจะรับการรักษาไปหาหมอหมอก็บอกว่ารักษาไม่ได้ ไปหาผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ามันยากเกินไป ที่ทางการแพทย์จะช่วยเราได้แต่เมื่อเรามาที่โบสถ์เนี่ยพระเจ้าไม่ได้บอกแบบนั้น พระเจ้าบอกว่าความรักของพระองค์ยิ่งใหญ่เหนือกว่าทุกสิ่งความเจ็บป่วยเนี่ย คือสิ่งที่เข้ามาทำร้ายเราพระเจ้าต้องการจะแบกไปจากเรา และพระองค์ได้ทรงทำแล้วผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ที่ยอมให้พระองค์เจ็บป่วย แทนเราเพื่อเราจะได้เป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงดี ความหวังในการรักษาของเราจึงเกิดขึ้น นะครับบางครั้งเราประสบกับปัญหาทางด้านการเงิน เกี่ยวกับความ พอมีพอใช้ของเราเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะมีใครช่วยเหลือเราได้ แต่เมื่อเรามาที่คริสตจักรเราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าได้บอกว่าพระองค์ผู้ทรงมั่งมี แต่ยอมเป็นผู้ยากจน เพื่อเราทั้งหลายจะเป็นคนมั่งมีผ่านทางพระองค์ เราก็รู้ว่าพระเจ้าเนี่ย ปรารถนาที่จะให้เรามีอย่างเกินพอ นะครับ เราก็เลยมีความหวังในด้านการเงินของเราเกิดขึ้น เมื่อเรามาฟังพระวจนะของพระเจ้า นะครับ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่มีความหวังในชีวิต เพราะว่าเราพยายามแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราพยายามเนี่ยไม่บรรลุผลสำเร็จ แต่เมื่อเรามาถึงที่คริสตจักร เราได้ฟังความจริงจากพระเจ้าว่า พระเจ้ามีอนาคตที่ดีไว้ให้กับเรา นะครับเป็นอนาคตที่สวยงาม ไม่ใช่เพื่อความทุกข์ยาก นะครับ แต่เพื่อสวัสดิภาพให้กับเราพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้ให้กับเราแล้ว เราก็รู้ว่า ชีวิตของเราเนี่ยมีความหวังขึ้นมาแล้ว ว่าเราจะพบกับสิ่งที่ดีในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้น ความหวังเนี่ยเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้ยินพระวจนะของพระเจ้า นะครับ เกิดความหวังขึ้นมาในหัวใจเราและความหวังของเราเนี่ยเป็นที่มาของความเชื่อ ความเชื่อก็เลยเกิดขึ้นตามมาโดยมีความมั่นใจว่า สิ่งที่เราหวังไว้เนี่ย จะเกิดขึ้นจริง นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะหนุนใจทุกท่านว่าในวันนี้เนี่ยให้เราถามตัวเองว่า เรามีความหวังใจในด้านใดบ้าง แล้วความหวังใจของเราเนี่ย มีที่มาจากอะไร นะครับไม่ว่าวันนี้เราจะเผชิญกับอะไรก็ตามเนี่ย ให้เรามีความหวังใจ จากพระวจนะของพระเจ้า และผมมั่นใจได้เลยว่าทุกด้านในชีวิตของเราเนี่ยพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยมีคำตอบให้กับเราหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สุขภาพการเงินการงานความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ย เป้าหมายของเรา จุดหมายของเรา กำลังใจของเรา ที่มาของแรงผลักดันของเราเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย มาจากพระวจนะของพระเจ้า นะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าหรือได้มีโอกาสได้อ่าน พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยให้เราอธิษฐาน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงเปิดตาใจเรา ให้เราได้พบว่าพระองค์เนี่ย มีความหวังอะไรที่จะให้กับเราบ้าง และเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะมีความเชื่อในสิ่งที่เราหวังไว้ นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพยากรณ์ที่เราพยากรณ์กัน หรือว่าการพูดภาษาต่างๆที่เราพูดกัน หรือว่าความรู้ที่เราสอนกันเนี่ย พระคัมภีร์บอกว่าสุดท้ายแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเสื่อมสูญไปคือมันมีเวลาที่จะเสื่อมสูญไปนะครับ เพราะว่าที่เรารู้ที่เราพยากรณ์เนี่ย ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ สิ่งที่เราพยากรณ์ สิ่งที่เราสอนกันทุกวันนี้เนี่ยหรือสิ่งที่เราพูดกันทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น นะครับ แต่พระคัมภีร์บอกว่าแต่เมื่อความสมบูรณ์มาถึงแล้วเนี่ย ความบกพร่อง หรือสิ่งที่เรารู้บางส่วนเนี่ย ก็จะสูญไป หมายความว่าไงครับเมื่อความสมบูรณ์มาถึง เมื่อวันหนึ่งที่เรา ไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า วันที่เราจากร่างกายของเรานี้ไปเนี่ยเราจะพบกับความสมบูรณ์ นะครับแล้วความบกพร่องเนี่ยก็จะสูญไป พระคัมภีร์ยังบอกอีกว่า เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กเนี่ยข้าพเจ้าพูดอย่างเด็ก คิดอย่างเด็ก ใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็ก แต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่แล้ว ข้าพเจ้าก็เลิกอาการเด็กเสีย ทุกท่านว่าไหมครับว่า ทุกวันนี้เนี่ยถ้าเรามองดูในสังคมของเราเนี่ยก็จะมีสังคมของเด็ก กับสังคมของผู้ใหญ่เด็กเนี่ยเขาก็จะมีความคิดแบบหนึ่ง แต่เราซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะมีความคิด อีกแบบหนึ่ง ฉะนั้นเวลาที่เราคุยกับเด็กเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ภาษาเด็กคุยกับเขา เพราะว่าเขารับรู้ได้แค่ระดับนั้น แต่ถ้าเราจะไปอธิบายถึงเหตุผลที่มาของ ความหมายของชีวิตให้กับเด็กฟังเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจ อย่างที่เราเข้าใจกัน พระคัมภีร์เลยบอกว่าเมื่อเราเป็นเด็กเนี่ยเราก็พูด เราก็ใคร่ครวญ หาเหตุผลอย่างเด็ก แต่เมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราก็เลิกอาการเด็กเสียนะครับ ถ้าเราเอามาเชื่อมโยงกันเนี่ยเราจะพบว่า ความเป็นเด็กเนี่ยก็เปรียบได้กับความบกพร่อง หรือความไม่สมบูรณ์ นะครับ ซึ่งถามว่าความบกพร่อง หรือความไม่สมบูรณ์อันนั้นคืออะไรล่ะ พระคัมภีร์ก็ได้บอกว่าก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้แหละ ก็คือคำพยากรณ์ การพูดภาษาต่างๆ และความรู้เป็นสิ่งที่บกพร่อง เป็นสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ เป็นเหมือนกับเด็ก แต่เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว นะครับ เชื่อมโยงกับความสมบูรณ์มาถึงแล้วเนี่ย เราก็เลิกอาการของเด็ก เลิกอาการของความบกพร่อง เลิกอาการของความไม่สมบูรณ์นั้นไป เพราะว่าบัดนี้เนี่ยเราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่เวลานั้น จะได้เห็นหน้ากันชัดเจน ถามว่าเวลานั้นคือเวลาไหนครับ เวลานั้นคือเวลาที่เรา ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์เนี่ย เราจะเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจนมากขึ้น นะครับ เพราะว่าที่เรารู้แต่ทุกวันนี้ก็รู้แต่ส่วนหนึ่ง แต่เวลานั้นเนี่ยเราจะรู้แจ้งเหมือนได้รู้จักข้าพเจ้าแล้วด้วย นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะเข้าใจทุกอย่าง วันนี้ อาจจะมีบางคนถามว่า เขามีคำถามในชีวิต เขาไม่เข้าใจว่าทำไม ชีวิตของเขาเนี่ยจึงต้องเผชิญกับปัญหานี้ด้วย เขาไม่เข้าใจ นะครับ แล้วเขาก็พยายามที่จะหาเหตุผล กับทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา แต่พี่น้องครับ ยิ่งเราพยายามหาเหตุผลให้กับบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถจะหาเหตุผลได้เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เรามีความทุกข์ใจเพิ่มขึ้น นะครับ พระคัมภีร์บอกว่า ทุกวันนี้เรารู้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละ ฉะนั้นมันจะมีบางคำถามของเรา ที่ยังไม่มีคำตอบ แต่เราจะมีความ เชื่อมั่นในพระเจ้าได้ไหมว่าในคำถามที่ไม่มีคำตอบอันนั้นเนี่ยพระเจ้ามีคำตอบให้กับเรา นะครับ อย่างบางทีเราเจ็บป่วยเนี่ยเราก็ถามตัวเองว่าทำไมเราถึงต้องเจ็บป่วย ด้วย เราไปทำอะไรมาเราถึงต้องเจ็บป่วย แล้วความเจ็บป่วยอันนี้ จะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนบางครั้งเราไม่มีคำตอบ นะครับ แต่ถ้าเรามองไปที่พระเจ้าเนี่ยเราจะพบว่าพระองค์เป็นคำตอบ พระองค์บอกว่าการรักษาเนี่ยพระองค์ได้ทรงทำแล้วให้กับเรา ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ ฉะนั้นเมื่อเรามองไปที่พระเจ้าเนี่ยแล้วมองไปที่ความรักของพระองค์เนี่ย เราจะพบว่าความรักของพระเจ้าเนี่ย ทำให้เรามั่นใจว่าการรักษาเนี่ยเป็นของเรา ถึงแม้ว่า อาการเจ็บป่วยเนี่ยอาจจะยังคงอยู่ เป็นอาการที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยแต่เราจะมีความ มั่นใจในส่วนลึกของเราว่า เราหายเพราะว่าพระเจ้าเนี่ย ทรงรักษาเรา ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ นะครับ ความหวังในการรักษาจะเกิดขึ้นข้างในใจเรา บางครั้งเรา ขาดแคลน เราไม่เข้าใจว่าเราจะขาดแคลนแบบนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่ แต่ว่าเมื่อเรามองไปที่ความรักของพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงยอมยากจนเพื่อเราเพื่อเราจะเป็นคนที่มั่งมีผ่านทางพระองค์เนี่ย เราก็เกิดความหวังขึ้นมาในใจของเราเลยว่าเราจะต้องเป็นคนที่มั่งมีอย่างแน่นอน นะครับ หรือบางทีเรามองไปอนาคตของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันเหมือนกับว่าจะไม่มีอนาคต นะครับ แต่ว่าเมื่อเรามองไปที่ความรักของพระเจ้าเนี่ยเรารู้ว่าพระองค์ได้ทรงจัดเตรียม สิ่งที่ดีไว้ให้กับเรา เราก็เกิดความหวัง ในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา นะครับ ทำให้ สิ่งต่างๆที่เราเคยมีเคยเป็นเนี่ย ที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ย มันหมดไป เพราะเมื่อเรามองไปที่องค์ผู้เป็นเจ้าเนี่ย เราจะเห็นถึงความสมบูรณ์ในพระองค์ ความหวังจะเกิดขึ้น ความเชื่อจะตามมานะครับ และสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าบอกว่า แต่ความรักใหญ่ที่สุด คือในสามสิ่งเนี้ย ใหญ่พอๆกันเลย คือความเชื่อก็ยิ่งใหญ่ ความหวังใจก็ยิ่งใหญ่ความรักก็ยิ่งใหญ่ แต่ในบรรดาสามสิ่งเนี้ยความรักเนี่ยคือสิ่งที่ใหญ่ที่สุด นะครับ เราได้มีโอกาสได้ศึกษากันไปเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วว่าความรักคืออะไร นะครับ ความรักเนี่ยแต่ก่อนเราอาจจะเข้าใจว่าคือความรู้สึก คือความรู้สึกดีๆที่เรามีให้กับคนหนึ่งคนใด แต่พระคัมภีร์ไม่ได้เคยบอกว่าความรักคือความรู้สึก พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักนะครับ พระเจ้าเป็นใครล่ะครับ พระเจ้าก็คือบุคคลเป็นพระวิญญาณใช่ไหมครับ ความรักเนี่ยก็คือบุคคล เป็นตัวตน ของสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นสิ่งนั้นงั้นความรักก็คือบุคคลเป็น ส่วนหนึ่งที่อยู่ในส่วนลึกที่สุดในหัวใจของเรา เราทุกคนเนี่ยบังเกิดจากพระเจ้าใช่ไหมครับ ผู้ที่บังเกิดจากพระเจ้าก็อยู่ในพระองค์ฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยที่บังเกิดจากพระเจ้าเนี่ย ก็บังเกิดจากพระวิญญาณแห่งความรักเพราะฉะนั้นตัวตนของเราจริงๆเนี่ย ก็คือวิญญาณแห่งความรัก นะครับ และในวิญญาณแห่งความรักเนี่ย ก็มีวิญญาณแห่งความหวังใจและความเชื่ออยู่ นะครับ สิ่งเหล่านี้ จะเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดไปแม้ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ย อาจจะมีวันเปลี่ยนแปลงไป แต่สิ่งที่อยู่ในหัวใจของเรา คือความรักความเชื่อและความหวังใจเนี่ย จะยังคงอยู่ตลอดไป ถามว่า เมื่อเรารู้แบบนี้เนี่ยเกิดผลดีอะไรกับเราบ้าง เราจะพบว่า เราจะเอาหัวใจของเราเนี่ยฝากไว้กับสิ่งที่ ยั่งยืนและถาวร นะครับ คือเราจะเอาหัวใจของเราเนี่ยฝากไว้กับความรัก ฝากไว้กับความหวังใจ ฝากไว้กับความเชื่อ ซึ่ง ทั้งสามสิ่งนี้เนี่ยมีพื้นฐานมาจากพระวจนะของพระเจ้าทั้งสิ้นเลยและเมื่อเราเอาหัวใจของเราเนี่ยฝากไว้กับความรัก ฝากไว้กับความหวังใจฝากไว้กับความเชื่อเนี่ยเราจะไม่ผิดหวังนะครับเพราะเรารู้ว่า ความรักของพระเจ้าเนี่ย ทำให้เรามีความหวังอยู่เสมอและทำให้เรามีความเชื่ออยู่เสมอ นะครับ ความรักคืออะไรครับ ความรักเนี่ยก็คือ ตัวตนของเราเป็นความรักที่อดทนนานและกระทำคุณให้ เป็นความรัก ที่ไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองและไม่หยาบคายไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักอดทนได้ทุกอย่าง แม้ความผิดพลาดของผู้อื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และเพียรทนต่อทุกอย่างความรักไม่มีวันสูญสิ้น ความรักคืออะไรครับ ความรักก็คือพระเจ้า นะครับ และก็คือตัวตนของเราที่อยู่ในพระเจ้าเราคือความรักนะครับ เมื่อเรากล่าวกับตัวเองแบบนี้เนี่ยว่าเราคือความรักเนี่ยเราจะพบว่ามุมมองที่เรามีต่อพระเจ้า มุมมองที่เรามีต่อตัวเอง มุมมองที่เรามีต่อพี่น้องเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป เป็นความรักอย่างที่พระเจ้าทรงเป็น และเป็นอย่างที่ตัวตน จริงๆของเราเป็น นะครับ และเมื่อเรามีความรักเนี่ยเราจะพบว่า เราจะมีความหวังใจ ว่าสิ่งต่างๆที่ดีเนี่ยจะเกิดขึ้นกับเรา นะครับ เป็นที่มาของความเชื่อ ที่ทำให้เรามีความเชื่อในสิ่งที่เราหวังไว้ และถ้าเกิดเรามีทั้ง3สิ่งนี้อยู่ในตัวเราเนี่ยคือเรามีความรักมีความหวังใจมีความเชื่อเนี่ย เราก็จะยังคงอยู่ตลอดไปไม่มีวันสูญสิ้น นะครับ เพราะว่ายังตั้งอยู่3สิ่งคือความเชื่อความหวังใจและความรัก แต่ความรักใหญ่ที่สุด เราก็จะไปถึงจุดที่สมบูรณ์แบบ นะครับ คือวันนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่าเราอยู่ในร่างกายที่ยังไม่สมบูรณ์ อยู่ในโลกที่ยังไม่สมบูรณ์อาจจะมี บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราที่ยังไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง นะครับ แต่ว่าเมื่อถึงวันหนึ่งเนี่ย เราจะ เห็นทุกอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น วันหนึ่งพระเจ้าบอกว่าเราจะเข้าใจทุกอย่างนะครับเราจะเข้าใจเราจะเห็นภาพ ได้ชัดเจนมากขึ้น แม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราจะอาจจะเห็นสิ่งต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับการดูภาพในกระจกเงาซึ่งมันสลัวสลัวดูไม่ค่อยชัด แต่วันหนึ่งเนี่ย เราจะเข้าใจทุกอย่าง เราจะเห็นหน้ากันอย่างชัดเจน นะครับ พระเจ้าบอกว่า เหมือนกับ ข้าพเจ้าจะรู้แจ้ง เหมือนได้รู้จักข้าพเจ้าแล้วด้วยคือเหมือนกับว่าเราได้เข้าใจตัวตน จริงๆของเราว่าเราเป็นใครนะครับ และสิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยแม้ว่าเราจะอยู่ในความไม่สมบูรณ์ก็ตามเนี่ย ก็คือความรักของพระเจ้า นะครับเพราะความรักเนี่ยจะนำพาเรา จากจุดที่ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยไปยังจุดที่สมบูรณ์ เพื่อที่เราจะสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เห็นถึงความหวังที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเรา และเราก็มีความเชื่อในความหวังอันนั้นและเมื่อเรามีความรักเป็นพื้นฐาน มีความหวังใจ ในสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมและมีความเชื่อในสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ชีวิตของเราก็มีความสุข นะครับ เราก็จะมีความมั่นใจว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้นั้นเนี่ยมีอยู่จริง โดยที่เราเองเนี่ย อาจจะยังไม่ต้องไปสัมผัส ได้ด้วยกายภาพของเราแต่เราก็มีความสุขเพราะเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้นั้น มีอยู่จริง เราจะมีความสุขได้แม้ว่าเราจะมีความเจ็บป่วยอยู่ในร่างกายเราจะมีความสุขอยู่ได้แม้ว่าเราจะมีความขาดแคลนแม้ว่าเราจะมีความ สับสนไม่รู้ว่าอนาคตของเราจะเป็นอย่างไรแต่เราจะมีความสุขอยู่ได้ เป็นสันติสุขที่มาจากพระเจ้า ผ่านมาทางความรักของพระองค์ นะครับ ผ่านมาทางความหวังใจของพระองค์ และความเชื่อในพระองค์ ฉะนั้นเราทั้งหลาย ซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ย ถ้าเราเข้าใจถึง ความรักเข้าใจถึงความหวังใจ เข้าใจถึงความเชื่อเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะไปถึง จุดที่พระเจ้าอยากจะให้เราไปถึงได้ นะครับ และผมอยากจะบอกข่าวดีว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องไปแสวงหาสิ่งเหล่านี้จากที่ไหน สิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นตัวตนของเรา ที่อยู่ข้างในอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเราจะมองเนี่ย บางครั้งเราอาจจะมองว่าความรักของพระเจ้าอยู่ที่ไหนนะ ความหวังใจของพระเจ้าอยู่ที่ไหน ความเชื่ออยู่ที่ไหน เรามองออกไป ไกล เรามองออกไปยัง สิ่งที่อยู่ข้างบน นะครับ แต่พระเจ้าบอกว่าสิ่งที่เรามองออกไปนั้นเนี่ยแท้จริงแล้วอยู่ข้างในเรา อยู่ข้างในหัวใจของเรา อยู่ข้างในตัวตนของเราเพราะเราคือความรักของพระเจ้า นะครับอยากให้เรามองแบบนี้และเมื่อเรามองแบบนี้เนี่ย เราจะพบว่า ตัวตนของเราเนี่ยคือความรัก อยู่ในพระองค์ซึ่งเป็นความรักนะครับ และเราทั้งหลายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระเยซูเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในร่างกายเดียวกันเพราะฉะนั้น เราเป็นความรัก ที่เสริมสร้างซึ่งกันและกัน เรามีรอยต่อและรอยเชื่อมแห่งความรักของพระเจ้าเนี่ยเชื่อมโยงเราเข้าหากัน นะครับเมื่อเราบอกกับตัวเองว่าเราคือความรักเรารักพระเจ้าอย่างไร เรารักพี่น้องอย่างไร สิ่งเหล่านั้นจะเป็นที่มาของความหวังใจเราจะมีความหวังในพระเจ้ามากขึ้นเลยว่าพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมสิ่งใดไว้ให้กับเราบ้างนะครับ และเมื่อเรามีความหวังใจเนี่ย เราก็จะมีความเชื่อ ที่จะไปรับสิ่งเหล่านั้นและเมื่อเรามีความเชื่อเนี่ย เราก็จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เพราะถ้าหากไม่มีความเชื่อแล้วเนี่ย จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย นะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยขอบคุณพระเจ้าที่ข้อพระคัมภีร์ใน1โครินธ์บทที่13ข้อที่8ถึงข้อที่13เนี่ย ได้อธิบายให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ถึงสิ่งที่สำคัญ ที่ยังคงตั้งอยู่ตลอดไปนั่นก็คือความรัก ความหวังใจ และความเชื่อ นะครับ แล้วสามสิ่งนี้เนี่ยอยู่ข้างในตัวเราอยู่แล้วอยู่ข้างในหัวใจเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามองไปที่หัวใจของเราหรือเปล่า ถ้าเรามองลึกลงไปในหัวใจของเราเนี่ยเราจะพบว่าพระเจ้าอยู่ในนั้น และพระองค์เป็นที่มาของความรัก ความหวังใจและความเชื่อของเรา นะครับ เมื่อเราเจอปัญหาเมื่อเราเจอเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจเนี่ยอย่าให้เรา มีมุมมองที่แตกต่างจากเดิมหลายครั้ง ด้วยความเป็นมนุษย์เนี่ยเรามักจะมองไปที่ปัญหาแต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ล่ะเรามอง จากปัญหาเนี่ยไปมองที่พระเจ้า ที่พระองค์อยู่ภายในเรา และเราอยู่ในพระองค์เนี่ย เราจะพบว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย นะครับเพราะว่าพระเจ้าซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุด อยู่ในเราและเราอยู่ในพระองค์ ฉะนั้นก็ไม่มีสิ่งใดที่ใหญ่ไปกว่า ความรักของพระองค์ที่มีให้กับเรา อีกแล้ว และถ้าเราเข้าใจความรักของพระเจ้าที่มีให้กับเรา เราเข้าใจความรักที่เรามีให้กับตัวเราเองให้กับพระเจ้าให้กับพี่น้องเนี่ยก็จะเป็นที่มาของความหวังใจ และความเชื่อ นะครับ และเมื่อเรามีความหวังใจและมีความเชื่อเนี่ยเราก็จะมีความสุข ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่มาถึงเราในวันนี้นะครับก็ก่อนที่เราจะจากกันเนี่ยผมอยากจะขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกท่านนะครับ ทั้งที่มีโอกาส ได้ฟังอยู่ในเวลานี้ และ ฟังอยู่ทางวิดีโอนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ที่ อยู่ภายในเรา ขอบคุณสำหรับความสว่างที่พระองค์ได้ทรง บอกกับเราในวันนี้ ถึง ความรักของพระองค์ที่อยู่ในหัวใจของเรา ที่ทำให้เราได้เห็นว่าเราเป็นความรัก ที่อยู่ในพระองค์ และพระองค์อยู่ภายในเรา เราเป็นหนึ่งเดียวกัน เรากับพี่น้องในพระกายของพระเยซูก็เป็นความรักเราเชื่อมโยงกันและกันด้วยสายใยแห่งความรัก ที่มาจากพระองค์ เมื่อเราเข้าใจถึงความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา เข้าใจความรักที่เรามีต่อพระองค์และมีต่อพี่น้องแล้วเนี่ย เราก็มีความหวังใจในพระองค์เพราะรู้ว่าพระองค์ เป็นที่มาของทุกสิ่ง ในชีวิตของเราและเราก็จะมีความเชื่อในพระองค์ มีความมั่นใจอยู่เสมอว่า สิ่งที่เราไม่เห็นนั้น มีอยู่จริงขอบคุณพระเจ้า ที่รักพี่น้องทุกท่าน และสำแดงความรักของพระองค์ให้กับเราในวันนี้ ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมนนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันมาถึงช่วงเวลานี้นะครับและผมเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าที่มาถึงเราเนี่ย จะเป็นกำลังใจให้กับเราในการดำเนินชีวิตต่อไป ในสัปดาห์หน้า นะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้า นะครับขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพี่น้องทุกท่านมากครับ